สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสาม นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของนะ STEPN นะ หรือเหรียญเขาก็คือ จี เอ็ม ที จริงๆ มันจะมีอีกเหรียญหนึ่ง จี เอส ที นะ แต่ว่าราคาต่ำมากแล้วนิ่งมากเลย พูดถึง อ่า STEPN จี เอ็ม ที ก่อนละกันตำนานวิ่งอันโด่งดังนะ อ่า วิ่งรับเงินตอนแรกๆก็ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น อ่า ระบบ DeFi เริ่มมาระบบเออเล่นเกมได้เงินก็มาต่อต่อจากตอนนั้นก็จะเป็นวิ่งรับเงินนะ ตอนนั้นโอ้โหรองเท้าคู่หลักแสนหลักล้านเลยนะ แพงมากตอนนั้นนะ อ่า แล้วสักพักก็ ก็แตกนะ อ่า แต่ตอนนี้เหมือนจะเริ่มกลับมาแล้วนะ อ่ะ มาดูกันสักเล็กน้อยนะ วันนี้ volume ไม่ธรรมดาจริงๆ volume เขานะ อ่า ไปดูกัน volume เนี่ยเกือบแตะห้าร้อยล้านนะวันนี้นะ โอ้โห สูงมาก volume แตะห้าร้อยล้าน อ่ะ มาดูใครที่เทรดก็ Binance อย่างเดียวก็น่าจะไปสัก สองร้อยล้านแล้วมั้ง แล้วก็จะเป็น Coinbase อ่า KuCoin และอื่นๆนะ อ่า ช่วยกันเทรด ไม่รู้ว่ามีข่าวดีอะไร volume โอ้โห บวกขึ้นมา สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ อ่า จริงๆผมก็ได้เก็บตอนประมาณ สองจุดห้า จริงๆเก็บตอน สองจุดศูนย์ เล็กๆ อ่า เก็บตอน สองจุดห้า เลยมั้ง สองจุดห้า แล้วก็ค่อยปรับขึ้นมานะ อ่า มีคนแนะนำให้ซื้อนะ อ่า โอเค ก็ตอนนี้ก็ราคาก็สูงว่าจริงๆเนี่ยผมเห็นตอนราคาที่ช่วงนั้นนะเดือนกว่าๆราคาอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะ ผมก็ลังเลพอ หนึ่งเก้า แล้วก็ขึ้นสอง ผมก็เอ๊ะมันแพงหรือเปล่าวะ อะไรอย่างนี้ นะ แต่ว่าก็ถือว่าเราก็ยังได้ซื้ออยู่ตำนานนี้ก็เป็น ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมวิ่งนะ เกมวิ่ง มาดู ก็แล้วกันเว็บนะ แต่หลายคนน่าจะรู้แล้วนะ อ่า ผมไม่มั่นใจว่าเขาเขามีโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่านะ เกมวิ่ง อ่ะ อ่า เดี๋ยวเราดูกราฟบน Binance ก่อนแล้วกัน จี เอ็ม ที นะ อ่า ตอนนี้ก็ราคาต่ำที่สุด ใน Binance ในช่วงเดือนสิบวันที่สิบเนี่ยประมาณสักเดือนประมาณสัก สามสิบ สามสิบห้า วันในราคา ศูนย์จุดหนึ่งสาม ตอนนี้ก็ขึ้นมาก็ประมาณ สอง เท่าแล้วนะ แต่ว่าก็ถือว่าขึ้นมาเยอะเพราะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ต่ำที่สุดนะ อ่า นี่นะ ก็ทำให้แบบ น่าสนใจอยู่นะ ราคาถือว่าดีมากเลยนะ เออ เออ ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้มีกี่เหรียญนะ ตัวนี้มันก็จะมี อ่า จี เอ็ม ที ก็ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะ อ่า ที่ตอนนี้นะ อ่า ตัวนี้มีก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ที่มีในตลาดตอนนี้นะ มีทั้งหมด ห้าพัน กว่าเหรียญนะ ราคาสูงสุดเมื่อก่อนก็ ประมาณสี่ดอลลาร์นะสมัยก่อนนะสูงสุด นะ มาช่วงเกม ก่อนจะแตกพอดีช่วงนั้นมาช่วงประมาณปลายปลายสองพันยี่สิบนะเกมนี้ก็เพิ่งเข้าไปนั้นได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วสักพัก ก็เกิด ตลาดล่มนะ <laughs> ก็เลยแตกแบบนี้นะไม่แตกนะก็เขาเล่นอยู่แต่ว่ารายได้อาจจะไม่คุ้มแล้วนะอ่า อ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับ จี เอ็ม ที นะโอ้มีลุ้นมีลุ้นนะ volume มหาศาล volume เนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าสมัยก่อนห้าร้อยล้านเนี่ยต้องติดประมาณอันดับ สิบเจ็ด สิบแปด นะแต่ตอนนี้ห้าร้อยล้านเนี่ยถือว่าธรรมดานะตอนนี้ก็ติดอันดับที่สี่สิบเจ็ดนะในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครนะกระดานเทรดคริปโตอ่า อันดับหนึ่งของโลกนะ Binance ใครยังไม่สมัครสมัครได้นะครับ เปิดมาห้าเกือบห้าปีเกือบหกปีนะไปเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก โอ เค เอ็กซ์ ไปเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมาแปดปีเกือบเก้าปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ที่ดีสุดในโลก KuCoin เป็นต้นน้ำเกรด โอ แอล Bank นะสายเกมก็โมบ็อกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บ๊ายบาย